มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นะทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันฉัตรมงคล เป็นวันสำคัญของชาติไทยเราอีกวันหนึ่ง เป็นวันอะไร เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงทำราชาภิเษกนะขึ้นครองราชย์ ขึ้นครองราชย์มาเป็นระยะเวลา สี่ห้า ปีแล้วล่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนี้พระองค์เรียกว่าเป็น เป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่นะเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ทำประโยชน์อะไรก็แล้วแต่พระองค์ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์ตัวเองให้งานต่างๆมันประชาสัมพันธ์ตัวของมันเอง บางครั้งพระองค์ก็ถูก ถูกอะไรล่ะ ถูกคนทั้งหลายนี่ คนที่หลายที่ไม่ค่อยชอบพระองค์นี่ โจมตีต่างๆนานาแต่พระองค์ก็อดกลั้นอดทนนะ มีทศพิธราชธรรมสุดเยี่ยมเลยทีเดียว พระมหากษัตริย์ไทยของเรานี่ ส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นผู้มุ่งมั่นในการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาใช้ในการปกครองบ้านเมืองแผ่นดิน ดังเช่นปณิธานของรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่ท่านกล่าวว่าตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนาปกป้องขอบขันธสีมารักษาปวงประชาและมนตรีเนี่ยเรียกว่าจะตั้งใจอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธศาสนา ยอยกพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองป้องกันพระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาถูกทำลายถูกรุกราน และก็รักษา ประชาชนประชาชนพลเมืองรักษาแผ่นดิน อย่างเต็มที่นี่ปณิธานของรหนึ่งของรเก้านี่เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนี่เห็นไหมเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ล้วนๆเลยพอหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบก็เช่นเดียวกันเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรทั่วไปนี่ก็เช่นเดียวกัน เรียกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นี่นำเอาหลักธรรมพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติมาเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมือง เป็นแบบเป็นอย่างให้ชาวประชา พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้ ประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างความสุขให้กับประเทศชาติของเรานะโดยเฉพาะรอสิบเห็นไหมเราเห็นพระองค์ท่านไปเสด็จเยือนประเทศภูฏานนี่ได้รับได้รับต้อนรับเป็นอย่างดีเลย หลวงตาก็พลอยมีความสุข พลอยมีความสุขกับประเทศภูฏานกับประเทศไทยประชาชนชาวไทยด้วยนะพระองค์ทรง ยอดเยี่ยมจริงๆเลยขับเครื่องบินไปกลับด้วยพระองค์เอง นะเรียกว่าสร้างความสุขให้กับคนไทยนี่แหละนี่แหละพระราชาพระราชาแปลว่าผู้ทำประชาชนพลเมืองให้มีความสุขใจให้มีความชื่นชมยินดีเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายควรมีความภาคภูมิใจที่เรามีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขของประเทศชาติถ้าประเทศชาติของเราประชา ประเทศชาติประเทศไทยของเรานี่ไม่มี สถาบันพระมหากษัตริย์ปกครองบ้านบ้านเมืองป่านนี้ไม่รู้เราจะไปอยู่อยู่ในอาณัติอยู่ในปกครองของประเทศไหนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นให้ มีความภาคภูมิใจในเอกราชอธิปไตยในมรดกอันล้ำค่านี้แล้วก็ช่วยกันรักษาสถาบันทั้งสามนี้ให้ ยั่งยืนต่อไปชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ยั่งยืนคู่กับประเทศไทยตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร